เหมา อะเหมา อะเหมา เหมา โอ้โห ทำไม ทำไม ทำไมหืม หืม หืม ทำไมมันดื้อมันขี้อ้อนอ่ะทำไมมันดื้อมันขี้อ้อนหืม ไหน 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 พี่จ๋าดู ไหนพี่จ๋าดู ไหนพี่จ๋าดู ไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อพี่จ๋าดู โอ้โห จะอ้อนไปไหน จะอ้อนตกถังแล้วเนี่ย จะอ้อนตกถังแล้วเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม จะอ้อนตกน้ำแล้วเนี่ย อืม นุ่มตังเลย นุ่มตังเลย ไหนไหนไหนหืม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 